ผลไม้มา
มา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 
มาเลย
อ๋อบ่ได้เวลา
ได้ที่ได้ที่ได้ที่ จุ โอ้ยสุดยอด
เจ้าบุซื้อขาดมาห้อย
เทิงจุเทิงอันนั้น
พี่บ่เจ้าบุซื้อขาดมาห้อยทางหลังวันนี้นะครับ
เนาะ
อืม
เฮ็ดนั่นเนาะ
มีฝรั่งเนาะ
มีปุระอันว่าเนี่ยโอ้ยบ้าเนี่ย
บ่เลิก
เดี๋ยวพอยากเองไปใส่แล้ว
ก็บอกพี่ลึกแล้วจัก ติดกระเบื้องมาสังกระเบื้องมาซอยกินขาอันขาบาด
ยากเองไปใส่แล้วว่า
ว่าเขากดเพิ่มไหลโหบาดเนี่ย เซฟใช่ป่ะ
ผักนอกครับผักนอก
เฮ้ยแม่นบ่พักนอก
กระเดาเลย
นะ คือไฟเลือดไฟเลือดเลยดีกว่าเนาะ
โอ้เขาเฮ็ดคักเลยเด้เขาเฮ็ดคน
ไฟเลือดจังไฟ เฮ้ยดี
เป็นจังได๋
ฮะ ลายแล้วเซอร์นั่นแหละ
เด้ดีอยู่ในมือ
เดี๋ยวใส่ไล่เด้อมันแก้วมันก็เค็มบ่แห้งนั่นนี่ แก้วมันเค็มแล้วไหลทั้งวันน่ะตี
เค็มน้ำปลาเค็ม
อาหารมาหลายแท้
เค็มน้ำปลาเค็มน่ะ
เค็มเลย
พี่ยามล็อกเด้อปลาเผาไปเอาไป
โอ้แซ่บเลย
ยามแล้วห้องก่อน
ยามละ
บ่คือ
โอ้ข่อยว่ากี่หลายเลย
ยามคืนมาแต่พุ่นละ
เขาขังไว้อยู่ที่โต
ของไอ้เสือ
ขังไว้เพื่อน
นะ
เพื่อน
ป่าเขาวะเนาะขึ้นป่าองฮะป่าองไปเหรอผักวะ
ปลาเผาอง
เหี้ยเหรอ
ขังไว้เพื่อนจังไว้ตัวเนี้ย
เออป่าองมาเลย
พี่น้อง
บ่วันไปกินอีก
ฟังเบิ่งคนอยู่นำกันนี่ห้าหกคนนี่สิเว้าบ่คือกันสำเนียงบ่คือกันจักคน ผู้หนึ่งลาว ผู้หนึ่งญ้อ ผู้หนึ่งลาวหนองคาย
มึงลาวเหรอลาวนิคม
ลาวผู้
ลาวนิคมก็มี
เออสิเว้าบ่คือกัน
ผู้หนึ่งยอลูกขึง
เออผู้หนึ่งลูกเกิงเอ้าบ้านนี่คักบ่เจ้า
ผู้หนึ่งยอเต็ม
ลาวกระเทิน
เอ๊ะมาเทินมันพ่อเฒ่าลูกเขยเด้อเนี่ย
พ่อเฒ่าลูกเขยเฮ็ดหยังเอ้ย
แห่งคนยังขึ้นบ่
แห่งคนยังขึ้น
ไอ้คนนี้ครูว่าศีลปะตองลาปะตองนะลาปะตองนี่วะ
เบิดรถเบิดขวดน่ะ
โอ้ยยามไปเอากระดอกมาให้ดอก
ไอ้คนนึงขึ้นโยบกมาจักเสือนะเหมือน
โอ้ยเขาย่ำอะไรเลย
ไว้เบิดแล้ว ให้ไปสายพอสินนั่น ทิศเอ็น ชิ้นนะเขาไปส่งให้เรื่องไว้แล้ว
นี่ละบ้านนอกอาหารบ้านนอกเฮา
กินแบบบ้านๆข้างนอกให้เพิ่นแกทำได้ครับ
กินมาข้างนอกเนาะ
กินกับอันนี้คักได้เลย
ดอกไปเลย
กินกับเรา
ชิมมึงดูใส่หยังนี่
มีคนตุ่มญี่ปุ่น
แซ่บ แบ่ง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 
บ่ได้แบ่งได้นี่ ชิมมึงซะก่อน
บ้องชนเลย
เฮ้ย
เอาหยัง
นี่มันเขือขึ้น
แซ่บๆแซ่บ
เอาแต่การปะ
ว่าบ่ขมอยู่
เดี๋ยวใส่แล้วใส่ไหมแล้ว
เทลง เทลง
มันใช้จานเดียวอย่างนี้ แต่อันนี้มันสูงโพด หน้าบ่เห็นมันอื่นดอก
แม่น
เอาหมดดอกที่มาหมันมอด ร้อย
บาทพี่น้อง
เอาลงมาเลย
ใส่พริก ให้ขึ้นไปแล้วผักดอก
ฮะ ใส่รถแล้วมีสาเขาดอกนี้ได้อย่างไปหาแล้ว
อ่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เออ
สุดยอดเลยลาบพร้อมมาหนึ่ง อื้อหือ
ดี
ครับ อย่าบอกไผ
เป็นหยังจะบ่บอก
เรื่องแซ่บ อินน่ะข้างนอกน่ะเอาลงมาให้
เบิดบ่ได้เลย พอกินดอก ป่าว่วงนะทางอินไปเอาป่าขอเจ้าว่วง ไก่ว่วงกินเริ่มป่าว่วงไปเนี่ย
มีฟ้ามีมาแล้ว
โอ้ บ่ได้กินเลยกูบังโทรศัพท์เห็นแต่หลังเลยทั้ง
มาลังพี่เหรอ
พี่มานั่งพี่ เฮ้ย
เข้านาโพด
มา
นั่งอยู่แล้ว
มาพี่ มานั่ง
เห็นบ่
เมียคาเห็นกับคาพ่อเจ้าเลยเมีย
เอาผู้ใหญ่ได้เฮ้ยบ่เดินแล้วบ่
มาคาพ่อเจ้าเลย
พอใหญ่จักไปไสดอกบ่เห็นอยู่เฮือน
กินหมูร้านนี่แล้วเราก็ได้
อยู่เฮือนก็บ่เห็น
แซ่บดิ ผู้เฒ่าคนมัก มายายมามา
นี่ ชิมนี้เลย
หมดยาแล้ว
อิ่มเลยดิ
หมอสิหมออิ่มเลยเด้
เออหมอมันกินหลายดิ
หมอกินบ่หลายซิม
ไว้
บ่ทัดบ่อิ่มเด้ อยู่แต่ในเฮือนหลาย มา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 
นี่บ่ยกขึ้นเบิ่ง
มาพี่น้อง เฮ้ยสุดยอด
บ่ให้ตอนนี้คือมอนดอก
ตอนนี้กินบ่ได้พี่น้องหมดแล้ว
ผักกะเดาขมมาแล้วบ้าน เอ้า นี่ มาขม
เดาก็มี
ต้องลวกกินสดๆเลย
ยาวแล้ว
หมักก็มี กะเดาก็มี
ยาวแล้วหมักเลย ห้ามลนไฟเรา
เยี่ยมเขือขึ้น ถามว่าเอาเขือขึ้น มากินมะเขือขึ้นครับ
อยู่แล้ว บ่มักบ่ได้ผักกะเดา มัก
กวาดตัวนี้มะเขือ
ขึ้น จูไปแล้วนะมื้อน่ะ คือเดา กวาดเด้อ
ฮะ คือเหี่ยวแซ่บ สารพิษ สารพิษออก เป็นเด้อบ้านนี่
เอาเด้อพี่น้อง นี่
แซ่บๆนัว
ๆ เออ หอมหยังได้บาดนี่
จำเอาดอก หอมบ่คุย หอมคุยบ่เป็น
โอ้ คือจำ
โกนตัวก็เห็นเนาะ
ตัวนี้
สดๆกับมัน
เนาะ
เนี่ย พริก
เผ็ดอยู่หรอก
เจ้าพริก มาขมเจ้าพริกเพิ่ม
นั่งกลางสากอยู่
ฮะ
ทำไม เนาะ เอ้ย เพราะฉะนั้นเจ้ากินผู้เดียวนี่บ่แซ่บนี่นะ
แซ่บ
มา
แซ่บแล้วเนาะ ยังเดี๋ยวแซ่บหลายมื้อแล้วบ่
กินผู้เดียวบ่แซ่บ ปากคนมันแซ่บนี่
หน่อกำลังงามนี่
นี่ เฮ้ย เย้ย
กลางภูนี่
นะ
มันเป็นเขากินดอย เขากินมานั่งถึงนะ มันไปนั่งห่าง
หมอตอนอะไรผ่านปีน่ะเนาะ
จะว่าเขาจื้อบ่ทางผู้
ฮะ
ฮะ เจ้าพี่น้องทางฟังผู้จื้อ
อ๋อ บ่เห็นดอก บ่มีผู้จื้อ
ว่า
พอได้เขานำหามาเนี่ย พอได้เห็นแน่ว่าท้องอินอยู่นี่
เรื่องสัตว์ป่าได้ เขาจับได้
ไม่นำจับดีนะเจ้า
ยาเลยครับ จับไปกัน
จับไปดินเลย
เบื่อแล้วบอกพี่น้อง
ทุกคนมา มา มา
เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย ลืมกันแล้วอ่ะ
ลืม มา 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 เวลากินลืมได้
อย่ามาเฮ้ย มาเฮ้ย
ลืมโฟร์แมน ลืมโฟร์แมนเอาเลย
ลืมกัน
ยำแซ่บ นี่แหละ
นั่น
คือหรือบ่บัด
มา
เอาบ่นั่ง
นอก นอก นอก
เรื่องก็มันสิบ่เห็น
ลืมไปแล้ว
เอาเลยบาดนี่
แซ่บ
ๆ คือสิบ่หัวแล้ว เอา ไงเรานั่งนำ
เอา
มา บาดกิน
เอาหัวใหญ่ บ่วงยัง
ก็ได้เอารถ
บ่วงใหญ่
สดนี่ สด สดจะบาดนี่ซิม
สดออกกล้องจักบาทเนาะ ซิม
เห็นคือเลยบ่เฮ้ย
บ่วงใหญ่
พี่น้อง
บ่เผ็ดปานใด เอามาใส่อีกแหละ
เบิ่งจ้ำแจ่ว
เอา
พริกดิบ พริกดิบหมดเฮ้ย พริกดิบหมด
จ้ำแจ่วเว้ย
เอาขวดบีมาแน่อยู่หั่นน่ะ
เอาแกะเอาครกมั่ง
ก็ได้บ่ขมดี ถ้าไปให้ ไป
ใส่เลี้ยนหวานไปซื่อ ใส่หลายบ่ขม
ถ้าไปเลี้ยนไปเรื่อย
ของเพี้ยน
เพี้ยนไปเรื่อยๆนะ
ถ้าไปเลี้ยนไปเลี้ยนไป
มันบ่ของแท้
แปลวจักนาทีแล้วแปลว
เก้า
อ๋อ ยังอีกโดนอยู่หรอก
เฮ้ย